เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ชมเหรียญที่มีความสำคัญมากๆและได้รับความนิยมมากในเวลานี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญสร้างบารมีหกแผ่นดิน องค์หลวงปู่แสนปสันโนนะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับผมขออนุญาตประคองหน่อยให้ชม ประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่แสนปสันโนนะครับ สวมประคำนะครับ ครึ่งองค์นะครับ และมีต่อโค้ดอยู่หลายจุดนะครับ เช่นโค้ดหมายเลขเก้าตรงสังฆติของหลวงพ่อนะครับ และโค้ดเสาเสือนะครับ ที่ล้อมรอบด้วยรัศมีตรงด้านซ้ายของเหรียญ และก็โค้ดนะครับเป็นลักษณะของยันที่ตอกลงไปนะครับ ที่ด้านขวาของเหรียญนะครับ จะรู้ข้อความหลวงปู่แสนปสันโนนะครับ ผมพลิกไปด้านหลังเหรียญนะครับ มีหงส์หรือพญาหงส์อยู่สององค์นะครับ หรือสองตนจะนึกข้อความเงินกับทอง น่าจะเป็นหงส์เงินกับหงส์ทองนะครับ รวย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน รวยรับทรัพย์วัดบ้านหนองจิก จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เหรียญนี้ได้รับความนิยมมากๆ และองค์เกจิองค์นี้นะครับ ก็เป็นที่นับถือเคารพศรัทธาอย่างยิ่งของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและทั่วประเทศไทยของเรานะครับ